ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตาม ในช่อง YouTube นะครับของอาจารย์พจน์สิทธามหาเวทนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่แล้วนะครับ อาจารย์ก็ได้ลงคลิป เกี่ยวข้องกับดวงครึ่งปีหลัง นะครับพุทธศักราช 2566 นะครับ ตาม ปีนักษัตรนะครับ วันนี้อาจารย์ก็มีสิ่งดีๆเข้ามา อีกหนึ่ง เรื่องนะครับ ก็คือวันนี้อาจารย์จะมา พยากรณ์นะครับทำนาย ดวงชะตาครึ่งปีหลังเช่นกันนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเกี่ยวข้องกับ ราศีนะฮะราศีเกิดนะครับ ราศีเกิด เป็นช่วง เวลานะครับวันที่นะฮะที่เกิดท่านที่เกิดในเดือนนั้นๆนะครับ ก็ อาจารย์มี ชาร์ตโชว์อยู่ข้างๆนะครับ ตั้งแต่ ราศีเมษนะครับ ไปจนถึง ครบรอบวงนะครับ เมษพฤษภ นะฮะเมถุน กรกฎไล่ไปจนถึงราศีมีนนะครับ เพราะฉะนั้น ดวงครึ่งปีหลังของแต่ละราศีนะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวฟังกันดูนะครับ อาจารย์ก็มีตารางสรุปอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ คราวนี้ในช่วงของครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับ ดวงดาวนะครับก็มีการ ยกโยกย้ายนะครับตาม ลีลาการโคจรของแต่ละดวงดาวนะครับ อย่างเช่น ถ้าการพยากรณ์รายเดือนเนี่ยนะครับ เราก็จะใช้ ดาวพระอาทิตย์ นะครับ ดาวพระพุธนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์นะครับ เพราะท่านจะ โคจรยกโยกย้ายทุกๆเดือน นะครับ แต่ว่าจะมีดาว ใหญ่ๆนะครับ อีก3ดวงนะครับ ที่เราเรียกว่าดาวตรีเทพนะครับ ดาวตรีเทพก็ได้แก่ดาวพระพฤหัสนะครับ ดาวพระเสาร์นะครับ แล้วก็พระราหู นะครับ พระราหูนี่ก็จริงไม่ใช่ดาวนะครับ เป็นเงาของโลกนะในเงาของโลกนี่ก็มีหลากหลายครับ เลยเกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตของผู้คนนะฮะ ในโลกธาตุนี้นะครับ เพราะว่า พระราหูเนี่ยนะฮะก็เกี่ยวข้องกับ สิ่งที่อยู่ในใจนะฮะที่เป็นกิเลสอะไรต่างๆนะครับ เพราะนั้นก็เลยมีผลกระทบนะครับ เพราะฉะนั้นดาวตรีเทพทั้ง3องค์เนี่ยนะครับในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสก็ยัง โคจร นะฮะตามปกตินะครับของท่านนะครับ ส่วนดาวพระเสาร์เนี่ยท่านก็โคจร นะครับตามเกณฑ์ของท่านนะครับ แต่ว่า มีดาวหรือพระราหูนี่แหละครับที่ท่าน จะยกโยกย้ายนะครับออกจากเรือนราศีเมษนะครับ เข้าสู่ ราศีมีนนะครับ ในวันที่ 17 ตุลาคมนะฮะพุทธศักราช 2566 นะครับตอนนี้ตามปฏิทินสุริยญาตินะครับ แต่ว่าถ้าตามปฏิทินลาหิรีนะครับก็จะท่านจะย้ายหลังจากวันที่ 30 ตุลาไป นะครับแต่ก็อยู่ในเดือนตุลาคมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การพยากรณ์ครั้งนี้นะครับก็คงจะเป็นการพยากรณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะในส่วนของดาว พระราหูนะครับที่มีการโยกย้ายฮะในช่วงเดือน ตุลาไปแล้วเนี่ยนะครับว่าจะมีอิทธิพลนะครับหรือ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการพยากรณ์ครั้งนี้ก็คือเป็นการพยากรณ์ ตามจุดตั้งรับนะฮะจุดตั้งรับในโหราศาสตร์นะครับจะมีทั้งหมด 5-6 นะครับแล้วแต่ตำรานะครับแล้วแต่อาจารย์แต่ละคณะแต่ละสายนะครับจุดตั้งรับแรกนะฮะก็คือลัคนาเกิดนะครับตนุเราเนี่ยฮะลัคนาเกิดเนี่ยนะครับในเรือนตนุเนี่ยนะครับอันที่2ก็คือตนุลักษ์ตนุลักษ์ก็คือเป็นดาวเจ้าเรือนลัคนานะครับว่าท่านไปสถิตอยู่ที่ตรงไหนนะครับอันที่3นะครับตนุเศษนะครับตนุเศษก็เหมือนกับเป็นการพยากรณ์ที่เกี่ยวข้องกับสภาพอารมณ์ความรู้สึกนะฮะหรือความแปรปรวนทางด้านความคิดนะฮะในช่วงนั้นๆนะครับอันที่4ก็คือตนุเกษตรนะครับบางตำราก็ใช้ตนุเกษตรเป็น จุดตั้งรับนะครับในดวงชะตาอันที่5ครับก็คือดาวพระจันทร์ นะครับดาวพระจันทร์ก็นับว่าเป็น จุดตั้งรับด้วยนะครับ สุดท้ายนะฮะก็คือดาวพระอาทิตย์ นะครับดาวพระอาทิตย์ก็คือเลข1ไทยเนี่ยนะฮะที่อยู่ในชาร์ตข้างๆนะครับเลข1ไทย ซึ่งการพยากรณ์วันนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์จุดตั้งรับ นะครับ โดยใช้ ดาวอาทิตย์นะฮะเป็นหลักนะครับในการพยากรณ์นะครับเพราะว่า เป็นภาพรวมนะฮะของราศีเกิดนะครับ แต่บางท่านเนี่ยลัคนามาอยู่ในตำแหน่ง ดาวอาทิตย์ก็ถือว่าใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับก็ติดตามการพยากรณ์เนี่ยนะครับตารางที่อาจารย์ทำมาเนี่ยก็ทำมา แบบไม่ยากนะครับก็แยกเป็น ราศีนะครับแล้วก็เป็นช่วงนะครับเป็นช่วงวันที่เกิดนะครับเดือนเกิดนะครับ นะฮะแล้วก็อาจารย์ก็จะแยกเป็น คอลัมน์นะฮะการเงินการงานโชคลาภ สุขภาพความรักนะครับว่าราศีแต่ละราศีเนี่ยราศีใดนะฮะอาจารย์ทำว่า top five ครับ top five ในครึ่งปีหลังนะฮะ top five ในครึ่งปีหลังเป็นราศีใดบ้างนะก็เห็นอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ อาจารย์จะขอ วางตำแหน่ง การจรดาวนะครับในวันพุธที่1พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 นะครับตรงกับแรม3ค่ำเดือน11ปีเถาะ นะครับตามปฏิทิน ลาหิรีนะฮะ นิรายณวิถีนะครับก็จะเห็นภาพทั้งสองภาพที่หน้าจอนะครับคราวนี้เนี่ยจากที่อาจารย์ดูเนี่ยนะครับอาจารย์ก็จะพยากรณ์ในส่วนของที่เป็นดาวใหญ่ๆนะฮะก็คือดาวตรีเทพ นะครับดาวตรีเทพเนี่ยอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วก็คือมีดาวพระพฤหัสนะฮะดาวพระเสาร์นะครับแล้วก็พระราหู นะครับซึ่งดาวทั้ง3ดวงนะฮะอาจารย์ก็จะขยายรายละเอียดก็คือว่าอย่างเช่นดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนก็ตามนะครับก็เขาเรียกว่าจะมีแรงเอื้อม นะครับแรงเอื้อมถึงนะครับหรือว่าองศาทำมุมไปนะครับ แล้วเกิด เขาเรียกอะไรฮะเกิดเหตุที่สามารถจะพยากรณ์ได้เราเลยเรียกว่าแรงเอื้อมของดวงดาวนะครับ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับแรงเอื้อมของท่านเนี่ยก็จะนับเป็น5เป็น9นะครับจาก จุดที่ดาวพระพฤหัสท่านสถิตอยู่นะครับ ส่วนดาวพระเสาร์นะครับดาวพระเสาร์เนี่ยแรงเอื้อมของท่านนะครับก็จะอยู่ที่นับ3และนับ10นะครับในจุดที่ท่าน ประจำเรือนนั้นอยู่นะครับ ส่วนพระราหูนะครับส่วนพระราหูเนี่ยก็จะแรงเอื้อมท่านเนี่ยก็คือจะนับ4และนับ8นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแรงเอื้อมของดาวตรีเทพทั้ง3ดวงเนี่ยนะครับ ก็ สามารถนำมาพยากรณ์ได้ว่า ไปตรงกับจุดตั้งรับ อย่างไรนะครับที่อาจารย์บอกก็คือจุดตั้งรับก็คือจะเป็น ดาวอาทิตย์นะครับของแต่ละช่วง เวลาเกิดนะครับอาจารย์จะค่อยๆไล่ดูนะครับก็คือเนี่ยในครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับอาจารย์ให้ลำดับดวงดีไว้เลยนะครับก็คือ อาจารย์มองว่าราศีเมษนะครับราศีเมษเนี่ยสำหรับ ท่านที่เกิดในวันที่14เมษายนนะฮะถึง13พฤษภาคม นะครับอันนี้จะเป็นช่วงที่ถ้าเกิดยังไม่ได้วางลัคนานะ ถ้าเกิดในช่วงนี้ดาวอาทิตย์นะฮะจะสถิตณตำแหน่งตรงราศีเมษนะครับก็อาจารย์มองว่าเป็นดวงดีอันดับหนึ่งนะฮะดวงดีอันดับหนึ่งเพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยท่านทับอยู่นะครับท่านทับนะฮะทับในเรือนที่มีดาวอาทิตย์ในราศีเมษนะครับซึ่งราศีเมษดาวที่ตรงนี้ได้ตำแหน่งมหาอุดนะฮะถือว่าดีนะครับดียังไงคือว่าในช่วงวันที่1พฤศจิกาไปแล้วเนี่ยนะครับคือดาวพระราหูท่านย้ายออกจากเรือนราศีเมษนะครับที่มี ดาวอาทิตย์ประจำอยู่ตรงนี้นะครับก็เลยอาจารย์มองว่าไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานนะฮะโชคลาภ สุขภาพความรักเนี่ยนะครับก็คือจะมาเป็นอันดับหนึ่ง นะครับก็อาจารย์ก็ขอดีใจสำหรับคนที่เกิดราศีเมษด้วยนะฮะถือว่าดวงดีมากนะครับสำหรับราศีเมษนะฮะที่มีดาวอาทิตย์สถิตอยู่ตรงนี้นะครับราศีนะครับผม ถัดมาอันดับที่2นะครับอันดับที่2นี่ก็คือจะเป็น ชาวราศีตุล นะครับก็คือตรงข้ามกับราศีเมษนะครับก็คือ สำหรับท่านที่เกิดวันที่17ตุลาคมนะฮะจนถึงวันที่15พฤศจิกายนนะครับก็จะอยู่ในราศีตุลนะฮะดาวอาทิตย์จะอยู่ในราศีตุลอาจารย์มองว่าก็เป็น ความโชคดีอันดับ2ด้วยเหตุผลเหมือนกันเลยครับก็ดาวพฤหัสเล็งนะฮะแล้วก็ดาวพระราหูท่านย้ายออก นะครับในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะฮะก็ถือว่าเป็น ราศีที่ดวงดีอันดับ2นะครับ ถัดมานะครับอันดับที่3นะครับก็คือราศีสิงห์ นะฮะอาจารย์มองว่าราศีสิงห์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานนะฮะ โชคลาภอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะเพราะเป็นอันดับ3นะครับ สุขภาพและความรักนะฮะก็เนื่องจากว่า ดาวพระพฤหัสเนี่ยท่านมีแรงเอื้อมนะฮะมานับ5นะครับมาจนถึง ราศีสิงห์นะครับอาจารย์ก็เลยมองว่าเป็นช่วงโอกาสดีของราศีสิงห์เช่นกันนะครับสำหรับ ที่ดาวพระราหูท่านย้ายไปแล้วก็ได้แรงเอื้อมของดาวพฤหัสเต็มๆเลยนะครับ ถัดมานะครับอันดับที่4อันดับที่4ก็คือราศีธนูนะครับสำหรับราศีธนูเนี่ยก็คือท่านที่เกิดในวันที่16ธันวาคมนะครับถึงวันที่15มกราคมนะครับอันดับนี้นะครับก็คือจะมี แรงเอื้อมนะฮะแรงเอื้อมของดาวพฤหัสเช่นกันนะคือนับ9นะฮะมาที่ราศีธนูนะครับแรงเอื้อมนี้ก็ส่งผล ในมุมที่ดาวพฤหัสท่านมีตำแหน่งด้วยแล้วเอื้อมถึงด้วยนะครับทั้งการเงินการงานนะฮะโชคลาภสุขภาพและความรักก็ด้อยลงมานิดนึงนะครับอันดับที่4นี้นะครับสำหรับอันดับที่5นะครับอันดับที่5นี่ก็คือชาวราศีมิถุนนะฮะ อันดับที่5ชาวราศีมิถุนนะครับ ก็อาจารย์ก็มองว่าใน ลำดับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น ลำดับที่ ดาวพฤหัสเนี่ยมีโยกมีเกณฑ์กันนะฮะในส่วนของ ชาวราศี มิถุนเนี่ยนะครับก็ถือว่า ทั้งการเงินการงานนะครับโชคลาภโดยเฉพาะโชคลาภเนี่ยนะครับ สุขภาพและความรักเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอันดับที่5นะครับทั้งหมดเนี่ย1ใน5นะฮะก็มี ตามที่อาจารย์ได้แจ้งไว้เนี่ยนะครับสำหรับราศีอื่นๆนะครับสำหรับราศีอื่นๆเนี่ยก็ลดหลั่นกันลงไปนะครับก็ลดหลั่นกันลงไปก็คิดว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คงจะมีเกิดขึ้นนะครับใน เขาเรียกนะฮะในการยกย้าย ของดาวใหญ่ๆในปีหน้านะครับก็เดี๋ยวเรามาพยากรณ์ในช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในตารางนี้อาจารย์มี ดอกจันไว้ ราศีหนึ่งครับก็คือราศีมีนนะครับราศีมีนเนี่ยสำหรับท่านที่เกิดวันที่14มีนาคม นะครับถึงวันที่13เมษายนนะครับ อาจารย์มองว่าหลังจาก เดือนตุลาคือพฤศจิกาเป็นต้นมาเนี่ยนะครับพระราหูท่านย้ายเนี่ย ท่านย้ายมาทับในตำแหน่งดาวอาทิตย์ของ ในเรือน ราศีมีนนะฮะ ก็มีความกังวลเล็กน้อยเรื่องสุขภาพนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีมีนนะฮะ อาจจะต้อง หรือลัคนาราศีมีนด้วยนะครับจะต้องดูแลสุขภาพนะครับ check up นะฮะร่างกายนะครับให้ดีนะครับแล้วก็ ตรวจสอบนะครับหรือว่า ดูแลสุขภาพนะครับการออกกำลังกายต่างๆเนี่ย รวมถึงการมีสตินะครับให้ดีนะครับเพราะว่าดาวพระราหูย้ายมาทับ ดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ลัคนาในตำแหน่งนี้นะครับจริงๆถ้าไม่มีดาวพระราหูมาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ โชคดีนะครับโชคดีแต่อาจารย์กังวลเรื่องสุขภาพนะครับโชคดีที่นี่คือดาวพฤหัสเนี่ย เดินหน้าเป็นสุริยพาหะนะฮะในเรือนการเงินเนี่ยนะฮะก็ถือว่าดีนะครับ เพราะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่า ราศีมีนก็เป็นราศีที่ต้องระวังนิดนึงในเรื่องสุขภาพนะครับนะอันนี้ก็เป็นตารางที่อยู่ข้างๆที่อาจารย์โชว์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การพยากรณ์นะฮะ ครึ่งปีหลังนะครับตาม เรือนราศีนะครับตามช่วงวันเกิดก็ดูได้จากตารางนะครับ นะฮะก็คิดว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจในศาสตร์พยากรณ์โหราศาสตร์ไทยนะครับก็อันนี้ก็เป็นการพยากรณ์ตามดวงดาวนะครับ นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย เป็นการพยากรณ์โดยไม่ได้อ้างอิง บุคคลใดนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ ขอให้ทุกท่าน ตั้งรับนะครับตั้งรับในส่วนที่ จะดำเนินชีวิตต่อไปนะครับส่วนดวงดาวเนี่ยก็เป็น จุดหนึ่งนะครับที่เราใช้เอา มาดูประกอบนะครับเพื่อ มีสตินะครับในสิ่งที่ดีนะฮะและสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราจะต้องตั้งสติทั้งสองฝั่งนะฮะถ้าดีก็เราต้องไม่เหลิงนะครับถ้าไม่ดีก็ต้องระมัดระวังนะครับก็อันนี้คิดว่าอาจารย์คงใช้เวลาประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอให้ทุกท่านเนี่ยติดตาม ช่อง YouTube ของอาจารย์พจน์สิทธามหาเวทเป็นระยะระยะนะครับก็คิดว่าคงจะนำสิ่งดีๆมาให้ในจากคลิปที่แล้วก็มีท่านผู้สนใจนะครับก็ติดตามดูในช่องทางที่อาจารย์ลงไว้นะฮะในสื่อโซเชียลนะครับแล้วก็มีโน้ตว่าอยากฟัง เกี่ยวกับเรื่องดวงเมืองนะครับก็เดี๋ยวอาจารย์ขอดูนิดนึงนะครับว่า ดวงเมืองนะครับกับสถานการณ์ที่เกิดตอนนี้ที่ ฮือฮากันอยู่ตอนนี้นะครับว่า ดวงเมืองเนี่ยจะตอบโจทย์อะไรเกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ได้บ้างนะครับก็เอาไว้สำหรับคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับครั้งนี้ก็ขอขอบคุณฮะที่ทุกท่านได้ติดตามนะครับแล้วก็ ถ้าจะเป็นพระคุณก็รบกวนกด ติดตามนะฮะกดแชร์ให้อาจารย์นะครับก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับในวันนี้ครับ